พวกเราจะต้องตั้งสัจจะก่อน เพราะการตั้งสัจจะเป็นการบ่งบอกให้จิตของพวกเราได้ มีความปรารถนาเด็ดเดี่ยว พวกเราต้องตั้งสัจจะดังนี้ นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเป็นล้านๆพระองค์ประทับอยู่ต่อหน้า นั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นแก้วใสประกายพฤกษ์สว่างไสว พวกเราพนมมือคุกเข่าตั้งสัจจะต่อหน้าพระองค์ว่า ข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้ดูจิตจะเห็นความคิดนึกอารมณ์แม้แต่อาการรับรู้นี้ เป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ไม่มีตัวไม่มีตนอยู่จริง ข้าพเจ้าจะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในการปรุงแต่งใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อแจ้งในธรรมแล้วจะนำความรู้นี้ถ่ายทอดแก่ลูกหลาน และคนรู้จัก จะสอนให้เขาตื่นรู้อยู่ภายใน อย่าไหลยึดความคิดนึกอารมณ์ แม้แต่อาการรู้ เพราะนี่คือการเกิด เราจะไม่ยึดสิ่งใด ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาธุ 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 เมื่อพวกเราตั้งสัจจะแบบนี้ด้วยหัวใจนะ ให้ตั้งด้วยหัวใจของพวกเราด้วยความเด็ดเดี่ยว